เห็ดเอ้ยหอยอยู่ข้างบนนี้ได้ไงไม่รู้นะ ทุกคนได้ยินเสียงอะไรไหมหรือว่าจะเป็นเจ้าของหอยนี้ ไม่ขอยุ่งดีกว่าเก็บไว้ที่เดิมนะ
เจ้าจะทำยังไงล่ะ
ไม่รู้นางจันมา
ฮะ
อะไรกับผู้นำพงวะทุกคน
และข้ายังไม่รู้ว่าข้าจะไว้ใจเจ้าได้หรือเปล่า เขาไปทำเรื่องไม่ดีในเมืองข้า เจ้ายังไม่เอามือออกไป ข้าจะไม่แลเจ้าเลย
นำพงครับ
ไอ้กิจเจ้ามาตั้งแต่เมื่อไหร่เพราะข้า เคยได้ยินเรื่องของพ่อนางดวงดีก็ไม่ธรรมดาเหมือนกัน
และอีกอย่างนางจันเนี่ยก็เคยคิดจะหักหลังพี่แฝดใหญ่ด้วยครับท่านผู้นำพง นางจันไป รวมหัวกับไอ้ดวงฤดีทำไมตั้งแต่แรก นี่ไงครับ สวัสดีครับสวัสดีพี่พี่ FC ที่น่ารักกันทุกท่านเลยนะครับขอต้อนรับเข้าสู่ช่องชายกิจนะครับทุกคนก็ทุกคนครับก็ต้องบอกเลยว่าเมื่อคืนเนี่ยต้องบอกเลยนะผมเองเข้าไปนอนในป่านะซึ่งบรรยากาศดีมากๆแล้วตอนนี้ก็เป็นเวลา 6:30 เกือบ 7 โมงแล้วนะก็ผมกำลังจะออกจากป่าที่ผมไปนอนมาเมื่อคืนนะตอนนี้เนี่ยผมก็ออกมาได้สักพักใหญ่ๆแล้วก็เลยมาเปิดคลิปให้ดูต่อนะผมเนี่ย จะไปหาท่านเท้าพอดีเลยนะเพราะว่าทางที่ผม จะกลับเนี่ยมันผ่านกับทางที่ท่านเท้าอยู่นะ ก็ไม่รู้ว่าตอนนี้เนี่ยท่านเท้าเองก็อยู่หรือเปล่านะแล้วก็จะไปขอบคุณท่านเท้าด้วยนะที่ ครั้งก่อนเนี่ยผมมาแล้วให้ของดีผมติดตัวไว้ตลอดนะแต่ผมไม่ค่อยโชว์หรอกนะของชนิดนี้เพราะว่ามันมีค่ากับผมมากๆผมไม่อยากจะโชว์ให้ใครเห็นนะ พกติดตัวไว้ก็พอนะครับทุกคนก็ทุกคนครับก่อนจะรับชมคลิปนี้ผมขอฝากพี่ๆทุกคนกดไลค์กดแชร์กดติดตามให้ผมด้วยนะครับดูคลิปก็อย่าเพิ่งกดข้ามโฆษณานะครับเพื่อเป็นกำลังใจให้ผมเนี่ยทำคลิปต่อๆไปให้พวกพี่ๆทุกคนได้รับชมกันต่อเรื่อยๆเลยนะ แล้วก็ฝากติดตามเพจ Facebook ชายกิจให้ผมอีกหนึ่งช่องทางกันด้วยนะครับทุกคนไปก็ที่สำคัญที่ลืมไม่ได้เลยก็นี่นะทุกคนแก้วขนเหล็ก ผมเองเนี่ย วันก่อนไปให้กับ ท่านชีปะขาวลงอาคมให้ละก็คิดว่าคงจะมีอาคม นะก็ บอกทุกคนไว้นะครับทุกคนไปเดินทางกัน ครับทุกคนตอนนี้ก็ ต้องบอกเลยว่าบรรยากาศเนี่ย ดีนะ เพราะว่าเพิ่งจะเช้าเองนะครับทุกคน เราเนี่ยรีบออกจากป่านะเพื่อที่จะ มาหาท่านเท้าให้ ถึงไวๆนะ ผมเองเนี่ย อยากจะหาท่านท้าวด้วยนะ ว่าเป็นยังไงบ้างนะ หลังจากที่ท่านท้าวเนี่ยได้ไปประเทศเพื่อนบ้านมาแล้ว ก็ตอนนี้คิดว่าท่านท้าวคงจะกลับมาอยู่แล้วนะ ผมคิดว่าท่านท้าวเนี่ยต้องกลับมาละ ในใจผมคิดว่ากลับมาอย่างเดียวนะตอนนี้ เพราะว่าผมเนี่ยอยากเจอท่านท้าวมากๆเลยนะ ใบไม้แห้งมากเลยนะ เหมือนมีการเข้ามาทำร้ายหรือเปล่า ทำตัดมันเนี่ยนะ ต้นมันก็เลยตายนะครับทุกคน นี่ผมก็กำลังเดินออกจากจุดที่ผมไปมาเมื่อคืนเรื่อยๆเลยนะครับ ระหว่างเดินทางเนี่ย ผมเจอกับสายน้ำอยู่ตลอดเวลานะทุกคน สายน้ำนี่มันเป็นสายน้ำที่ผ่านตลอดเส้นทางที่ผมเดินทางเลยนะ ทุกคน เห็นอะไรดำๆไหมตรงเนี้ย เหมือนมีการมาจุดไฟไว้ตรงนี้หรือเปล่านะ งามต้นไม้สองต้นนี้เนี่ยค่อนข้างสูงเลยทีเดียวนะ เมื่อสักครู่ตกใจหมดเลยนะ ไม่รู้ว่าเสียงอะไร ก็ตอนนี้จะเดินทางไปเรื่อยๆก่อน จนกว่าจะปลอดภัยดีแล้วค่อยหยุดถ่าย แล้วก็ถ้าถึงที่ของท่านท้าวผมจะเริ่มถ่ายให้ดูกันอีกทีนึงนะครับ ไป เดี๋ยวขอรีบเดินทางก่อนนะครับทุกคน ครับทุกคน ตอนนี้ผมเองเนี่ยก็เดินทางมาค่อนข้างไกลมากแล้วนะ ก็เลยขอพักตรงนี้ก่อน และที่สำคัญเลยนะ ผมเองก็เพิ่งจะมาเจอ นี่ทุกคน ข้างหลังผมเนี่ยมันเป็นหน้าผาหินโบราณเลยนะ ซึ่งต้องบอกเลยว่าผมเนี่ยเจอแล้วเนี่ยมันสะดุดตาผมมากๆเลยนะ จริงๆผมแค่มานั่งพักตรงนี้เหมือนมีอะไรบางอย่าง เหมือนจงใจให้ผมอยากเข้ามาอยู่ที่นี่เลยนะ และที่สำคัญผมไม่ได้ เจอ ตรงนี้แค่ที่เดียวผมยังเจอต้นมะกอกป่าที่ลูกมันออกค่อนข้างเยอะนะอยู่ยอดบนนู่น แต่กล้องคงถ่ายไม่เห็นหรอกนะทุกคนเพราะว่า มันเนี่ย เล็กมากๆเลยอยู่สูงเลยนะทุกคนลูกมันเล็กต้นมันก็สูงนะ ก็ทุกคนครับตอนนี้ผมก็เลยนั่งพักตรงนี้ไปก่อนเลยนะซึ่งต้องบอกว่าตรงนี้เนี่ย สวยงามนะ เจอไหมทุกคนเนี่ย ผมถ่ายดูเป็นหน้าผาหินนะ ส่วนที่ผมอยู่เนี่ยก็กลางๆหน้าผา นะครับ ไปข้างบนนู้นก็คงจะเป็นหน้าผาที่ชันมากๆเลยนะ นี่ที่ผมบอกนะทุกคนเนี่ยต้นมะกอกป่าใหญ่มากๆนู่น สูงยันนู่นเลยนะลูกมันอยู่บนยอดนู่นนะ มองด้วยกล้องคงไม่เห็นต้องมองด้วยตาเปล่าอย่างเดียวนะครับทุกคน ไปก็เดี๋ยวขอพักตรงนี้เสร็จเรียบร้อยก็จะ เดินทางกันต่อเลยนะครับทุกคน ก็อีกไม่ไกลละตอนนี้ คิดว่า เราเดินกลับไปฝั่งนี้นะทุกคน ก็คงจะ ถึง นะครับ ก็ตอนนี้เนี่ย คิดว่า คงจะ ไม่เกิดเรื่องอันตรายแล้วคงจะมีแต่ความปลอดภัยตลอดระยะการเดินทางแล้วนะเพราะว่าผ่านจุดที่มันอันตรายไปเนี่ยค่อนข้างจะ เยอะแล้วนะ ก็ทุกคนครับขอกำลังใจจากพี่ๆทุกคนนะครับให้ผมเนี่ยเดินทางปลอดภัยเจอกับท่านท้าวด้วยนะครับทุกคนไป เดี๋ยวถ้าไปใกล้ถึงจุดตรงนั้นผมจะเริ่มถ่ายให้ดูกันอีกทีหนึ่งนะครับตอนนี้ต้องขอประหยัดพลังงานแบตเตอรี่ไว้ด้วยแล้วก็ เดินทางให้ถึงไวให้ที่สุดเลยนะครับทุกคนไปครับทุกคนตอนนี้ผมก็เดินมา ได้สักพักใหญ่ๆแล้วก็คิดว่าคงอีกไม่นานก็คงจะถึงที่ของ ท่านท้าวแล้วนะเฮ้ยทุกคน ผมเจอ เห็ดหอยอยู่ข้างบนนี้ได้ไงไม่รู้นะ ทุกคนได้ยินเสียงอะไรไหมหรือว่าจะเป็นเจ้าของหอยนี้ ผมไม่ขอยุ่งดีกว่าเก็บไว้ที่เดิมนะ ไปก็ตามธรรมชาติของมันนะครับทุกคนไปก็ ตอนนี้ เสียงมันออกมาอีกละ รีบออกจากตรงนี้ดีกว่าทุกคน อาจจะเป็นที่ของพวกผีสาวผีปีศาจอย่างเงี้ยนะ เสียงร้องขอความช่วยเหลือนะทุกคน ไปดีกว่าทุกคน ขออนุญาตสักครู่นะกล้องมันเนี่ย เบลอๆยังไงไม่รู้นะ คนกลับมาเป็นปกติแล้วนะ ก็ ไม่รู้ว่า ต้องการอะไรหรือเปล่าที่ได้ยินเสียงมาเมื่อสักครู่นั้นนะทุกคน เพราะว่าเสียงมันเนี่ยเหมือนร้องขอความช่วยเหลือตลอด แต่ผมเองเนี่ย ไม่เจอตัวเลยนะพยายามหามองแล้วนะแต่ได้ยินแค่เสียงนะครับทุกคน ไป ก็ทุกคนครับ เดี๋ยว ตอนนี้เนี่ย ผมเองคิดว่าใกล้จะถึงจุดที่ เป็นที่ของท่านท้าวแล้วนะทุกคน ผมเจอกับ ตรงนี้เข้าผมคิดว่า คล้ายๆกับต้นมะไฟป่าเลยนะ ใช่หรือเปล่านะทุกคน เพราะว่าผมเจอเนี่ยคล้ายๆกับป่าที่ผมเนี่ยไปปีนมะไฟเลยนะ แต่คิดว่าคงไม่ใช่นะเพราะว่า ใบมันค่อนข้างที่จะ เยอะและกิ่งก้านมันเนี่ย แปลกๆนะ เสียง ไม้ครับทุกคนเสียงมันยังไม่เลิกตามผมเลยนะ ยังไม่ตอบโต้เด็ดขาดทุกคน ถ้าตอบโต้เนี่ยเหมือนให้ทางพวกมันนะ ไป พอเริ่มเข้ามาเขตของท่านท้าวแล้วเนี่ย บรรยากาศ ต่างจากเดิมไปเลยนะทุกคน สังเกตดีๆนะ มันจะ ไม่เหมือน ช่วงแรกๆที่ผม ออกมาจาก ข้างในนะ ลมแรงมากๆทุกคน เฮ้ยทุกคนผมถึงจุดบริเวณนี้ละที่ต้นไม้เนี่ย กิ่งก้านจะเยอะๆอย่างเงี้ยนะ เดินไปข้างหน้าอีกหน่อยก็ ถึงแล้วนะครับทุกคน ทุกคนได้ยินเสียงอะไรไหม ผมได้ยินเสียงชัดมากๆเฮ้ย
คิดว่ามี
เฮ้ย
มีแกล่ะฮะ
เฮ้ยทุกคนเจอไหม
จะมีเหตุผลไหม
เจอไหมทุกคน อยู่ข้างๆผมเอง เดี๋ยวผมขอซุ่มดูหลังต้นไม้ต้นนี้นะ ไม่รู้ว่าเป็นใครทุกคน
แล้วเจ้าไปทำอะไรให้มัน
นำพง
มันถึงไล่ทำร้ายเจ้า
กับนางจันนี่หว่า
ฮะ อย่าจับข้า แล้วถ้าข้าพาเจ้าเข้าไป เรื่องร้ายมันเข้าไปในเมืองข้าเจ้าจะทำยังไงล่ะ
ไม่รู้นางจันมา
ฮะ
อะไรกับผู้นำพงวะทุกคน
และข้ายังไม่รู้ว่าข้าจะไว้ใจเจ้าได้หรือเปล่า เขาไปทำเรื่องไม่ดีในเมืองข้าเกิดความวุ่นวาย และข้าเชื่อได้ยังไง แล้วเจ้ามีชื่อว่าอะไร นางจัน
นางจันใช่นะทุกคนนางจัน
ให้ลองเล่าเหตุการณ์ ที่เจ้าตรงนี้มา ขอความช่วยเหลือจากให้ข้านะเป็นเพราะอะไร ทำไมนางดวงดีถึงไล่ทำร้ายเจ้า หักหลังเจ้า เรื่องอะไรกันล่ะ
ทุกคน ความจริงเปิดเผย มันไปช่วยดวงฤดีตั้งแต่ทีแรกนะ
มันต้องการจะเอาชีวิตเจ้าใช่ไหม แสดงว่า นางดวงดีก็ไม่ได้มีแค่คนเดียว
เดี๋ยวผมขอเข้าไปคุยหาท่านผู้นำพงก่อนดีกว่านะ
ที่ข้า อย่าจับข้า เอามือเจ้าออกไป อย่าจับไม่งั้นข้าเจ้าไม่ช่วย เอามือเจ้าออกไป
เจ้าอย่าทิ้งข้านะ เจ้าต้องช่วยเหลือข้าท่านเป็นถึงท่านผู้นำข้าต้องช่วยเจ้า
เจ้ายังไม่เอามือออกไป ข้าจะไม่แลเจ้าเลย
นำพงครับ
ไอ้กิจเจ้ามาตั้งแต่เมื่อไหร่
ผมเพิ่งมาถึงครับผู้นำพงผมเห็น ท่านกำลังคุยกับนางจันอยู่เหรอครับ
ใช่
มีเรื่องอะไรหรือ
นางมาอ้อนวอนให้ข้า พาตัวนางออกไปอยู่ในเมืองลับแลเพื่อหนีจากนางดวงฤดี
เอ้า แล้วอยู่กับดวงฤดีอยู่ไม่ใช่เหรอนางจัน
แล้วนี่ข้าควรทำยังไงชายกิจ เจ้าพอจะรู้ไหม
มันเป็น สิทธิ์ของท่านครับว่าท่านเนี่ยจะให้เข้าไปอยู่หรือเปล่านะครับ
ว่า เราไม่รู้ว่านางทำอะไรไว้
ใช่ครับ
เกิดไปทำเรื่องไม่ดีในเมืองลับแลข้าทำไงล่ะฮะ
ใช่ครับเรื่องนี้ก็ต้องคิดให้ดีก่อนครับท่านผู้นำพงษ์
เจ้านั่งลงดีๆ
เพราะว่าเรายังไม่ไว้ใจพวกนี้ครับเกิดเป็นกบฏเข้าไป
ล้มหัวกับนางดวงดีหรือเปล่า
ใช่ครับ
เพราะข้าเคยได้ยินเรื่องของพ่อนางดวงดีก็ไม่ธรรมดาเหมือนกัน
และอีกอย่างนางจันเนี่ยก็เคยคิดจะหักหลังพี่แฝดใหญ่ด้วยครับท่านผู้นำพงษ์ พี่แฝดใหญ่อุตส่าห์ช่วยเขาไว้นะ
เจ้านั่งลง นั่ง
เจ้าหุบปาก ข้าไม่ใช่คนอย่างนั้น เจ้าอย่ามาพูดให้ท่านผู้นำพง ไม่ไว้ใจข้า
ผมพูดตามความจริงนะครับผู้นำพงษ์
ข้าแค่อยากไปอยู่ที่ที่สงบ
แล้ว นางจันไป รวมหัวกับไอ้ดวงฤดีทำไมตั้งแต่แรก
เพราะข้าเป็นเพื่อนกัน แต่ตอนนี้เราไม่ใช่เพื่อนกันแล้ว
นี่ไงครับท่านผู้นำพงษ์ เพราะคำว่าเพื่อนไงครับมันถึงช่วยกันไม่รู้ว่า
แต่ตอนนี้ข้ากลับตัวกลับใจแล้ว
ถ้าเราเอาเข้าไปเนี่ย
อย่าจับข้า
มันจะเข้าไปสร้างเรื่องอะไรไว้หรือเปล่าผู้นำพงษ์
ใช่
ตอนนี้ข้ากลับตัวกลับใจแล้วข้าอยากไปอยู่ที่ที่สงบ
ต้องพิสูจน์ให้ท่านผู้นำพงษ์เห็นก่อนนะครับถึงจะเอาเข้าไปได้ว่า
ข้าต้องทำยังไง
เขาปรับปรุงตัวแล้วครับท่านผู้นำพงษ์
จะให้ข้า
เห็นใจข้าเถอะนะข้าไม่เหลือ
เลือกวิธีของข้าไหมล่ะ
ข้าไม่เหลือ
ก็ได้ครับท่านผู้นำพงษ์ผู้นำพงษ์ตัดสินใจจัดการให้เด็ดขาดไปเลยครับ
ถ้าเจ้า อยากให้ข้าได้เห็นว่าเจ้าบริสุทธิ์ใจจริงๆอยากจะเข้าไปในเมืองของข้า เป็นพลเมืองของข้า เจ้า หาวิธี พาไอ้ดวงดีมาหาข้า ข้าก็อยากรู้เหมือนกัน ว่ามัน จะเก่งสักแค่ไหนกันเชียว
ได้ยินไหมนางจันที่ท่านผู้นำพงษ์บอกอ่ะ
ข้ากลัว มันมี
ถ้าเจ้าบริสุทธิ์เจ้าไม่ต้องกลัวอะไรถ้าเจ้าบริสุทธิ์พวก ผู้นำพงษ์รวมถึงตัวผมก็จะช่วยเหลือเหมือนกันถ้าบริสุทธิ์จริงๆ
ข้าจะพามาได้อย่างไรข้ามีตัวคนเดียวข้าไม่มีพรรคพวกแบบมัน
เจ้าก็ใช้แผนการที่มันเคยหลอกเจ้าว่าให้ทำอย่างงู้นอย่างนี้เจ้าก็ใช้แผนการแบบนี้ดิ
ยากอะไร เจ้าแค่ไปบอกมันว่า เจ้าจับตัวแฝดใหญ่ได้ เจ้าก็พามันมาเดี๋ยวข้าจะล่อทางจุดมันเองยากตรงไหน
แต่ถ้ามันปิดชีพข้าล่ะ
ฮะ มันอยากเจอเจ้าแฝดใหญ่แน่นอนเพื่อล้างแค้น มันไม่กล้าไปจีบเจ้าเจ้าก็นำทางมันมาสิ ฮะ
ข้าจะลองดู
ก็เท่านั้น
เจ้า
แต่เจ้าสัญญากับข้าว่าจะให้ข้าเข้าไปในเมืองของเจ้า
ได้ ข้ารับปาก
ผู้นำพงษ์รับปากก็คือรับปากนะนางจะ
ทำไงทำนั้น เจ้าจัดการต่อชายกิจ
ผมจะ ไม่ขอวุ่นวายกับพวกมันดีกว่านะครับท่านผู้นำพงษ์ ผมเองไม่ได้อยากจะยุ่งเรื่องของนางจันสักเท่าไหร่นะ แต่ผมผ่านมาเจอผมก็เลยแวะมาหาผู้นำพงษ์ก่อนครับ
พวกเจ้าอย่าทิ้งข้า
เจ้าก็ทำตามแบบที่ ผู้นำพงษ์บอกไปนะ ก็เดี๋ยวก็มีองครักษ์คอย ช่วยเหลือเจ้าเองแหละ
ไม่ต้องห่วงเรื่องความปลอดภัย ข้าจะให้คนของข้าคอยตามดู เจ้า แล้วนางดวงฤดีด้วย
อีกสอง
เจ้าจะไม่เกิดอันตราย
อีก2 วันข้าจะตามมันมา
ได้ข้าจะรอ ถ้าจบเรื่องนี้ข้า จะให้เจ้าไปอยู่อย่างสุขสบายในเมืองลับแล
เจ้าก็ไม่ต้อง คอยหลบๆซ่อนๆจากพวกมันละ
แต่เจ้าก็ต้องเข้าไปทำตัวให้เป็นประโยชน์ เข้าใจไหม ให้กินข้าไปละ
ครับท่านผู้นำพงษ์งั้น
ข้าฝากด้วย
ไว้เราไว้พบกันนะครับทุกคน เดี๋ยวผมจะเดินทางกลับละ
เดินไปส่งนางด้วยเพื่อความปลอดภัยของนาง
ได้ครับท่านผู้นำพงษ์ ไปทุกคนเดี๋ยวผมเองเนี่ยก็จะ พานางจันเนี่ยกลับนะไม่รู้ว่าถ้าผมพากลับเนี่ยมันจะ คิดไม่ดีกับผมหรือเปล่า
ข้าไม่ใช่คนอย่างนั้น
คนของข้าซุ่มดูอยู่ไม่ต้องกลัว
ได้ครับท่านผู้นำพงษ์ เดี๋ยวผมให้นำหน้าไปเลยนะเพื่อความปลอดภัย เกิดผมเดินนำหน้าแล้วเกิดตะครุบหลังผมเนี่ยมันจะอันตรายเอานะทุกคนไปก็ทุกคนครับเดี๋ยวผมจะขอเดินทางไปส่งมันก่อนส่วนเรื่องที่จะไปหาท่านท้าวเนี่ยก็ไว้พบกันคลิปหน้าดีกว่านะคลิปนี้ต้องจัดการเรื่องพวกนี้ให้สำเร็จไปก่อนนะครับทุกคนไปไว้พบกันคลิปหน้าทุกคนสวัสดีครับ